อ่ะทุกคนสำหรับใครนะฮะที่เป็นแฟนๆ ของศิลปินบอยกรุ๊ปอย่างวง TREASURE นะครับกับยูนิต T5 นั่นเอง ต้องติดตามได้เลยครับเพราะล่าสุดเนี่ยเขาปล่อยวิดีโอ practice มาให้ชมกันแล้วนะ บอกเลยว่าลายเต้นเนี่ยเก็บจึ้งตามากๆเลยฮะ ต้องขอเล่าย้อนไปอย่างนี้ทุกคนสำหรับยูนิต T5 นะฮะเกิดขึ้นมาจากผู้บริหารของ YG Entertainment นั่นเองครับ ที่อยู่ๆเนี่ยก็ได้พูดกับวง TREASURE ออกมาว่า เฮ้ย ใครนะหล่อที่สุดในกลุ่มของพวกเธออ่ะซึ่งหนุ่มๆนั้นเขาก็ยกมือกันมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ได้ศิลปินมาทั้งหมด ห้า คน ประกอบด้วยจองฮวาน จุนกยู จีฮุน แจฮยอก และก็โดยองนั่นเองครับ และนั่นนะครับก็เป็นที่มาของวง T5 นั่นเองครับผม และล่าสุดนะฮะยูนิต T5 เนี่ยเขาได้ปล่อยวิดีโอ practice นะครับที่เป็นคลิปการซ้อมเต้น ก่อนปล่อยมิวสิกวิดีโอจริงออกมาให้ชมกันแล้วหลายคนเนี่ยแบบตื่นเต้นมาก ๆ เลยทีเดียว เพราะว่าลายเต้นนั้นน่าสนใจอย่างมาก และก็เพลงนี้นะฮะของ Unit T5 ชื่อว่าเพลง Move นั่นเองจะ Move จะ dance ขนาดไหนต้องติดตามกัน และนอกจากนี้ครับทุกคนหนุ่มๆวง TREASURE เนี่ยเขากำลังเตรียม comeback นะฮะกับอัลบั้มชุดที่ สอง ที่มีชื่อว่า Reboot นั่นเองนะครับคนไหนที่เป็นแฟนๆบอกเลยว่าอย่าพลาดนะฮะสำหรับคลิปหน้านะฮะคม Recap ของเราจะมา recap เรื่องอะไรอีก ต้องติดตามเข้าไว้นะฮะถ้าไม่คมพี่ฟีไม่พูดนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ